ครับ ร้องได้ช่วยกันร้องเลยนะครับ สุดยอดเลยครับกำลังใจมือนี้ครับ พิเศษสุดสำหรับคนบ่มีครูกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่เปรมครับ โง่ในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งงูยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงป่านด้วยตายเจ้ายังนอกใจ มือเจ้า ได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต เมื่อเจ้าไปดี แม่นเจ็บสักใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ เสียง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  จบแบบเท่ๆอย่างออกรถเว ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาสาวลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สวงจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิจมหัวใจ สลาย ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วกันครับ คนไหนว่ามีครูกับคอยมีครูนะครับคืนนี้ครับ ผู้ใดมีครูแล้วให้มีอย่างสองคนนะครับในคืนนี้ครับ จบแบบเท่ๆครับ มือเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นตัว เมื่อเจ้าไปดี แม่นเจ็บสักใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ ยินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสา ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เสียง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  จบแบบเท่ๆอยากออกรถเว ความหักสองเรายินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้าเอาสั่งลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เหลือใจร้ายเหลือใจร้าย
จบเปียกเล่ย่างออกจนเสป่านคนเมาเรา ดีน้ำนองกับเขาเมื่อเจ้าเอาเขาไปสูง สุแห่พอสุไปเผาบ่ พื้นออกมากูก็บ่เห็น
ว่าแม่นสิใกล้แล้วว่ายายแหลม
ฮะ
เด็กน้อยรุ่นใหม่เขาอายุ16 ปีอันนี้อีก16 ปีสิฮอดร้อย อยู่เป็นต้นโพเป็นบารมีให้ลูกให้เต้าเนาะพอเนาะตุ่มลูกตุ่มเต้าไปโดน
ส่วนพ่อ ง่ายแห่งไป
ยังวะ ฝากเพลงใหม่นะครับวันที่27นี้มื้อนี้ปล่อยที่เซอร์แล้วเนาะ จบแบบว่าเท่ครับ
ดูแบบพอดี
อยากฟังไว้ยายแหลม
ฟัง
มือเจ้ากินดอกไอ้สิห้องใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยตบเคยแอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจหักไผ บ่หักจริงสิสาบสิสั่งให้เจ้าถือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้อ นะ27 นี้นะครับกำลังใจคนละหนึ่งแช่ครับหักองค์อิงก็อย่าลืมหักพอองค์อิงน้ำเด้อ หักน้อยๆก็ดีกำลังใจคนละแช่ครับพอว่าสันหอด2 ล้านวิว1 วันคือสีเสียสอยให้องค์อิง1 บาทเลย
ผู้ใดผู้ใด
เอาขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับกับศิลปินนะครับที่ท่านรอคอยในค่ำคืนนี้อีกหนึ่งท่านเนาะ
เอาเพื่อนเอาเงินมาให้แหลมทอง 1,000 บาท
ปาด
บ่ได้ขาดดีดีบ่มีขีตะนีเหนียว เพิ่นได้เกี่ยวฝากใส่แหลมทอง ขอมีความสุขสู่คนเด้อเจ้าอย่ามีเหงามีไข่วัดให้ไข่พญาปราศจากเวรเว้นให้ภัย สู่คนเด้อ
เอาสิเปลี่ยนอาชีพสติได้นี่
อวยพรเพิ่นไปบ้านใหม่
โอ้ อ่ะให้หัวหน้าฝากอีกจะผลงานเพลง
เอา แมนครับขอเสียงคนโสดนะครับ เมียเขาใช่ไหมครับเมียเขาครับ
เมาเสียเมาเสีย
พิเศษสำหรับคนที่ นะครับ คนที่มักลอยกันแล้วกันครับ โดนๆในรอบนี้ครับ ทนโรคพี่บ้านจะหาทางแวะไป ให้ เห็นใจคนมีเมีย
ผู้จอบไว้สิลงบาน
คนบ่มีเมีย ผู้ใดอยากได้ผัวเพิ่มครับผม ผู้จอบลอยสิลง บาน รอบ่ดานเด้อดอง เมียเพลอเจอกันไหม ข้าง ถึงบ่เป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอายนั่นดังกันเด้น้อง เมียเขาเอ่ยเมียเขาเอ่ย เมียเขาเมียเขา สุดยอดเลยครับกำลังใจ ลงหางามหอมถึงหัวมาก่อนว่าเจ้าที่ ผัวปักจิตปักใจฮักเมามัวที่อยากถอนตัวคือสิบอทัน ผู้สาวมีผัวระวังวงได้ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อจากจันส่งสายตา อย่าเข้าไปหาญาติคนเขาด่าว่าเฮามันสัวญาติคือลูกเรือของผู้เป็นผัวบ่อยากเป็นสัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายในกฎหมายบางบอกว่ามีข้อใดเป็นชู้ทางใจบอกผิดดอกนะ อารมณ์มัก ขันเบา จะต้องเกินจริงก่อนความเหงา